พ่อลูกปั่นโปร
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ มารู้จักกับโปรที่สองของเรากับร้านดังที่เราแนะนำมาในวันนี้
ครับป้า
ร้านเขาชื่อว่า No Name Cafe หมูกระทะนะครับตั้งอยู่ที่ปั๊มน้ำมันคาลเทคคลองสามถนนรังสิตนครนายกนั่นเองนะครับ
ฮะ ใช่แล้วฮะ
บอกเลยว่าถ้าเป็นแฟนรายการกินเที่ยวเราเดอะเวิลด์ไปถึงบอกเขาก่อนเลยนะ
อืม
บอกว่ามาจากรายการนี้เขาจะจัดส่วนลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับ
ใช่ฮะ
ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับ
สายกินอินถ่ายรูปนะฮะไม่ควรพลาดร้านหมูกระทะติดแอร์ร้านนี้เลยนะฮะถึงแม้ว่าจะอยู่ในปั๊มนะแต่เขาเนี่ยได้ไอเดียการทำร้านอาหารเนี่ยจากความชอบของตัวเองเลยแล้วก็ชอบในสไตล์คาเฟ่นั่นเองก็เลยอยากจะเนรมิตให้คนมากินหมูกระทะเนี่ยก็ยังสามารถได้ถ่ายรูปสวยๆในสถานที่สวยๆอย่างร้านคาเฟ่แบบนี้ได้อีกด้วยนะฮะและทุกอย่างของเขาเนี่ยบอกได้เลยนะฮะว่าเป็นเมนู à la carte ไม่ใช่บุฟเฟ่นะ
อ่า
ฮะแล้วก็เมนูที่แนะนำเลยเป็นชุดใหญ่รวมนะฮะในนี้เนี่ยก็จะมีหมดเลยป้ามีหมูมีกุ้งมีปลาหมึกมีทุกอย่างรวมอยู่ในนี้ครบถ้วนแล้วนะฮะ
ครับผม
แต่ว่าถ้าลูกค้าเนี่ยอยากกินแบบชุดใหญ่รวมที่เยอะกว่านี้ add on ได้เมนูที่สองนะครับเป็นบาร์บีคิวลาวา rib นะฮะมีให้เลือกได้ถึงสองไซส์นะฮะและเมนูที่สามก็จะเป็นกุ้งดองซีอิ๊วโนเนมนะครับผมและเมนูที่สี่ก็จะเป็นแซลมอนดองน้ำปลาโนเนมฮะปิดท้ายด้วยของหวานครับข้าวเหนียวมะม่วงที่เป็นสูตรที่ทำเองจากคุณแม่เลยนะฮะและที่ร้านแห่งนี้เนี่ยก็ยังมีบริการ Delivery อีกด้วยนะยังไงก็ใครสนใจก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับ
แนะนำร้านนี้เลยครับ No Name Cafe หมูกระทะนะครับร้านเขาตั้งอยู่ที่ปั๊มคาลเทคนะครับคลองสามนะครับถนนรังสิตนครนายกไปอุดหนุนเขาและติดตามติดต่อเขาได้ตามช่องทางนี้เลย
ครับ ฮะ